อืม พี่น้อง อืม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู้ขู่สุคนจ้ะหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะจ๊ะน้องบว่าทั้งไทยเฮาฟังเล่าหรือว่าฟังทางต่างประเทศสู่ขู่สุคนจ้ะมาจ้ะมื้อนี้สาวใต้พาพี่พาน้องเข้ามากินนี่จ้ะตำ ตำกุ้งสดเผ็ดแปะตาย ตำใส่บักหุ่งจ้ะ มาจ้ะ มันจะพี่น้อง แต่แซ่บบ่ เผ็ดอีหลี ยอมรับว่าเผ็ด แซลมอนตอนใหญ่ๆตาสวดหูดังปึงเลยจ้ะ กุ้งนี้ต้องกินสองตัวเลยจ้ะเพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะ แซ่บเลย อยากจะบอกว่าไม่ไข่กุ้งค่ะ อืม ขนมจีนก็มีต่างหาก จ้ะพี่น้องจ้ะ มามามากินกับสาวตาย ถ้ากันในยังกินสวยเนาะมานี่กินแรงแล้วล่ะ <laughs> คำปันนี้แล้วเนาะ เผ็ดแซ่บจ้ะ นัวครับ ตำยำได้กันนัวยำนั้นเนาะ มีผักสลัดแล้วก็ต้นถั่วอ่อน ปาปริก้าย่างจ้ะ หวาน พริกหยวก แคบหมูพี่น้อง ถั่วงอก อืม มัน มื้อนี้ไปห้างมา ไปช้อปปิ้งซื้อแพมเพิร์สซื้อนมให้คิมิ ห้างเฮิงช้อปปงช้อปปิ้งก็เริ่ม ทยอยเปิดแล้วเด้จ้ะ เมื่อวานนี้ก็ไป บ้านหมู่ไปกินข้าว เขาว่า ประเทศออสเตรเลียให้พบปะกันได้แล้วจ้ะ แต่ว่าห้ามเกินสิบคนนะจ๊ะเนาะ แต่ถือว่ายังดีจ้ะ ประกาศออกมาเมื่อวาน ดีใจไร หมู่กับฟ้าวส่วนไปกินข้าวสวยนำ <laughs> หมู่ก็ได้ ให้พอกันมาโดนแล้วเนาะ มื้อนี้สตาร์ได้ยินข่าวมาว่า หมู่ YouTube จ้ะหมู่ยูทูบเบอร์ผู้หนึ่งเพิ่นได้เสียชีวิตจากโคโรนานะจ๊ะเนาะจากโควิด สิบเก้า นี่แหละเพิ่นอยู่ประเทศอังกฤษชื่อช่องเพิ่นว่า พี่กุ้ง กุ้งไลฟ์สไตล์พี่กุ้งไลฟ์สไตล์ in England นะจ๊ะเนาะ in ยู เค แต่ก่อน ขับใครขับข้าแบบสุเอ่อส่องซื้อ ซื้อซองพี่เพิ่นสิซื้อกุ้งพานัวนี่แหละคือสาวใจจำได้ตอนสาวใจที่ส่องใหม่ๆได้ไปมาหาสู่กันอยู่ หมายถึงว่าไปทักไปทายกันนำคอมเมนต์นี่แหละ ยูทูบเบอร์เนาะเฮ็ดส่องใหม่ๆก็สิฮู้จักกันหลายนะ ไปให้กำลังใจกันเข้าไป ช่วงใหม่ๆแต่ว่าสาวใจจำได้อยู่ ช่องเพิ่นว่าเป็นพี่กุ้งพานัวนี่แหละ คิดว่า วันนี้เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อช่องเป็น พี่กุ้งไลฟ์สไตล์ in ยู เอส เอ เนาะจ้ะเนาะแต่ก็ยังจำเพิ่นได้อยู่ จำหน้าเพิ่นได้ สาธุขอให้พี่กุ้งไปสู่สุคติเด้อจะเด้อไปเป็นนางฟ้า อยู่เทิงสวรรค์เพิ่นจะไปเป็นเฮ็ดกับเขาอยู่เทิงสวรรค์เพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ไปอยู่เทิงสวรรค์สวยสวยงามๆเพิ่นน่ะ เบิดเวรเบิดกรรมแล้วเนาะจ้ะพี่เอ้ย บอกมากก็ยังขนลุกอยู่ เพราะว่าก็เคยรู้จักกันเนาะจ้ะ แล้วมาเสียด้วยโควิด ไปเสียอยู่ เมืองนอกซ้ำ เสียอยู่อยู่อังกฤษจ้ะ ประเทศอังกฤษ ก็ใจหายอยู่เนาะในฐานะยูทูบเบอร์นำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ใจหายคือว่าหั่นล่ะ คันผู้ใด บ่ทันได้รู้ก็สาวใต้ก็ขอแจ้งไว้เนาะตอนนี้เนาะแล้วก็แต่ว่าคันผู้ใดรู้แล้วสาวใต้ก็ขอโทษเด้อจ้ะเด้อ สิไปแสดงความเสียใจกับเพิ่นได้ที่ช่องเอ่อ ชื่อช่องเพิ่นพี่กุ้ง พี่กุ้ง Lifestyle in ยู เค นะจ๊ะเนาะ ไข่กุ้งจ้ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตคนเฮาบ่แน่บ่นอนดอก มีชีวิตอยู่กะ เฝ้า บอกฮักคนที่ฮักเฮาเด้อ บอกฮักผัวฮักเมียคุมื้อ บอกรักคุมื้อเลย จะได้บ่เสียใจ มีหยังอยากเฮ็ดก็ฟ้าวเฮ็ด เฮ็ดแต่มื้อที่คิดได้ล่ะคิดได้ก็เฮ็ดโลดอย่าว่าอย่าถามว่าต้องเฮ็ดมื้อนั้นมื้อนี้มื้ออื่นค่อยเฮ็ดมื้อนั้นมื้อนี้ค่อยเฮ็ดบ่แม่นนะจ๊ะเนาะ สไตล์บอกฮักลูกฮักผัวคู่มื้อเด้ I love you kiss จุ๊บจุ๊บคู่มื้อ มัน บ่บอกบ่บอกฮักแต่มื้อใดเครียดละ <laughs> ผิดกันก็บ่บอกแล้วนะจ๊ะเนาะ มันก็ต้องมีผิดกันแน่ละผัวกับเมียลิ้นกับฟันธรรมดาละ มีไผยิ้มใส่กันคู่มื้อดอกนะจ๊ะเนาะ แซ่บแล้วจ้ะ มัน ปลาแซลมอนมันมันจ้ะ พี่น้อง อืม บ่คาวด้วยจ้ะมันมันแหม บางคนเพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นก็สิว่าคาวเนาะ บางคนมากินบ่ได้มันคาวเด้สไตล์ มันอยู่จ้ะ กินใหม่ๆสไตล์กับข้าว กินไปกินมามักแซ่บอะ มัน ไข่กุ้ง จังซี่เลยจ้ะ อืม มันมัน มันสดพร้อมกับบ่เข้า บ่สดแล้วมันจะข้าวๆบ่สดต้องเอาไป ย่างอย่างเดียว ไปกริล ภาษาอังกฤษว่ากริลย่าง ย่างแบบ มีเดียมแร เครื่องสุกเครื่องดิบ กรอบ กรอบแซ่บ มันถั่วงอก นอกก๋วยเตี๋ยว ถ้าแต่ซื้อซี่โครงวัว อืมพี่ใครเผ็ดมาก จะไม่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวซี่โครงวัว สุกกิน สุดแซ่บ จ้ะเนาะ อิ่มได้เดี๋ยวนี้ ผักกระเบิด อิ่ม อิ่มนะพี่น้อง กินข้าวอัน สวยสองเทื่อมาเนี่ย เบิดเพื่อเดียวเหลือ แซลมอนตอนนึง อิ่มแห้งจ้ะ จุก กินข้าวสวยกับเล็กน้อย หมูโซอีมาเล่นน้ำ พาเล็กน้อยเฮ็ดขนมกินก็เลยกินน้ำ เขากินหลายเติบ ก็สั่งแบบ กินเขากินได้หลายกว่านี้ เดี๋ยวเบิดเลยนะเบิดแอลเลเลยจ้ะเนี่ย ก็บ่ว่านั้นเด้ แซลมอนก็ ตั้งเกือบครึ่งกิโล กุ้งอีก สามร้อยกรัม โอ้ เกือบโลไปแล้วรวมกันก็ได้กับเส้นหมูเส้นน้ำเส้นผักนะโอ้ แซ่บ ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี่ ลำลำรวยๆถึกเล็กรวยเบอร์รวย ในงวดจะถึงนี้เด้อจ้าเด้อถึกเลข ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย.